กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนอดเอ็นดูไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับโอปอล์ ปานิสรานักแสดงและพิธีกรชื่อดังภรรยาคนสวยของหมอโอ๊คสมิธนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อคุณพ่อลูกสองที่ก่อนหน้านี้ได้ยกครอบครัวไปทำกิจกรรม Island Hopping แต่ภาพที่ปล่อยออกมาได้กลายเป็นไวรัลเมื่อคุณแม่โอปอล์สวมเสื้อคลุมตัวปิดบังใบหน้ามิดชิดจนคนแห่แซวว่าเป็นคนขับเรือ ล่าสุดในงานประกาศรางวัล Thailand Social Award 13 ที่ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามโอปอล์ ปานิสราได้มาร่วมงานและรับรางวัลจากรายการกิสดโอโซยโดยโอปอล์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวนี้ว่า แม่ขอแจ้งตรงนี้เลยว่าพี่โอ๊คน้องอลินน้องอลันเป็นสาย extreme เวลาไปเที่ยวทะเลเราไม่ค่อยได้อยู่ในโรงแรมเลยเขาจะเป็น island hopping คือ8โมงปุ๊บกระโดดขึ้นเรือแล้วเป็นเรือชาวประมงไม่ใช่เรือยอชต์เป็นเรือชาวประมงที่ไม่มีหลังคาคืออยู่บนเรือตั้งแต่8โมงกลับมา4โมงเย็นเราจะทำยังไงคือพ่อเขาเปิดไม่ดำลงเลยเรื่องดำก็เรื่องหนึ่งแต่เราคิดว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้โดยที่จะต้องไม่แสบไม่ร้อนแม่เลยไปซื้อชุดว่ายน้ำแบบเต็มตัวมาใส่มันก็จะต้องกันร้อนด้วยกระโดดลงน้ำเดินลงทำได้แล้วแม่ก็ซื้อผ้าปิดไทย สะฮูดอะไรแบบนี้แม่ต้องรอด แม่รอดคือ undertone นี้เขาเรียกว่า undertone olive หรือเขียวโดนแดดเราจะไม่แดงเราจะเขียวบ่มเขียวแล้วถ้าเกิดมาทำงานต่อสายสีอะไรไม่ได้เลยมันก็ต้องรักษางานด้วยแต่ก็เป็นแม่ที่ลุยอยู่กับลูกหลายคนเข้าใจว่าแม่เป็นคนเรือเวลาไปเราจะไปกัน4คนพ่อแม่ลูกอยู่แล้วพี่โอ๊คกับลูกเขาจะเล่นน้ำแต่แม่ยืนกินน้ำมะพร้าวรอคนข้างๆเขาก็แซวหมอโอ๊คมากับลูกไอ้เราถือน้ำมะพร้าวก็เหมือนคนขายมะพร้าวลูกไม่งงหรอกเพราะแม่พยายามจับลูกใส่ชุดว่ายน้ำเต็มตัวไปเหมือนกันแต่ลูกไม่ใส่แต่ว่าแม่ใส่เห็นใจแม่นะคะแต่ก็อ่านคอมเมนต์นะใครด่าไปคราวหน้าก็จะใส่แบบนี้ละค่ะมันมีเหตุผลว่าทุกคนเห็นใจแม่